ครับสวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ของส.แสนสุขมอเตอร์นะครับ วันนี้ส่งมอบรถให้ลูกค้าทาง จังหวัดสกลนครอำเภอใดครับ
อำเภอวาริชภูมิ
วาริช
วาริชภูมิ
ครับวาริชภูมินี่ บ่าวพลคนสกลนะครับ นี่ครับ
ครับ
นี่ครับบ่าวพลคนสกลนะครับ นี่ ผู้ใหญ่ชื่อ
FC
ผู้ใหญ่วันเฉลิมใช่ไหมฮะอยู่ทาง
ครับผม สกลนครครับ
สกลนครครับ
อำเภอวาริช
อำเภอวาริชนะฮะเจอทักทายได้นี่ มาจัดรถอู่ส.แสนสุขไปนะฮะคันที่เท่าไหร่ของทีมงานผู้ใหญ่
น่าจะเป็นคันที่3ครับ
คันที่3นี่คันที่3ของทีมงานลองดูว่า รถแต่ละอู่ ใครจะผ่าน <laughs> ใครจะผ่าน การพิจารณาของผู้ใหญ่นะฮะเพราะว่าเห็นบอกผู้ใหญ่บอกว่าจะซื้อหลายคันอยู่ มีทีมงานอยากได้รถ ก็ อยากใช้บริการของอู่ส.แสนสุขมอเตอร์เราก็ ยินดีฮะยินดีรับใช้ทาง ลูกค้าทางสกลนะฮะ มีหลายเจ้าที่มาซื้อ จากส.แสนสุขเราไป นี่จัดสวยๆให้ผู้ใหญ่เลยครับนี่ เจอข้างทางทักทายได้ครับรถอู่ส.แสนสุขมอเตอร์ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ <laughs> ผมพาดูรอบคันเลยครับคันนี้เป็นเมก้า500เครื่อง JO5D นะฮะ ตัว175สเปครถห้างบ้านเราเนี่ยแหละครับ ก็เนี่ยจัดให้ลูกค้าไป สวยๆแจ่มๆเลย นี่ครับ นี่ลูกชายผู้ใหญ่ โอ้ตกใจ <laughs> มาเฝ้าตั้งแต่เช้าเลย นี่ครับเดี๋ยวผมพาดูภายในครับนี่ภายใน มาดูภายในครับว่าเราจัดเก็บ นี่เช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยครับมีนี่ที่พลาดไม่ได้ก็เลย ก็คือนี่จอ7นิ้วที่เราแถมให้ลูกค้าไปไว้ฟังนะฮะเป็นเครื่องเสียง ติดรถยนต์นะฮะที่เราติดให้ลูกค้าไป เบาะก็จะเป็นโทนสีดำ ได้ฟ้านะครับนี่ก็ ลูกค้าสั่งก็จัดให้ลูกค้าไปนะครับ นี่ก็ พามาดูเครื่องครับเป็นเครื่อง JO5D นะฮะสเปครถบ้านเรานะครับก็ นี่เครื่องสวยๆสดๆเลยครับ นี่ เครื่องรุ่นนี้ค่อนข้างจะสวยนะครับที่ เราเอามาขายลูกค้าก็จะประมาณนี้เลยฮะ คัสซีตัวนี้สวยทั้งเส้นเลยครับ รถ5-6 คันนี่สวยทุกคันเลยคัสซี ตัวนี้จัดตัวนี้ให้ลูกค้าบางคนเลทนะครับ ลูกค้าเพิ่มตังค์ บางคนเลทนะฮะก็ จัดให้ลูกค้าไปนะครับ นี่การ์ตูน ลูกค้าสั่งก็จัดให้ไปนะครับ พลาดไม่ได้ก็สติ๊กเกอร์อู่ส.แสนสุขมอเตอร์เราติดให้ทุกคันครับเจอก็ กินกลางเข้ามาได้นะครับอยากได้รถรุ่นไหนนะฮะ มาเลือกชมได้ที่อู่ส.แสนสุขมอเตอร์เรานะครับ ช่างกำลังเก็บงานตั้งแต่เช้าแล้วครับ นี่ พอดีมีปัญหาเรื่องคาร์ดนิดหน่อยก็เลยค่ำ อีกตามเคยนะครับ <laughs> แต่ผู้ใหญ่บอกว่าไม่เป็นไรขอให้รถ โอเค <laughs> เราก็เต็มที่ครับก็อยากทำให้เสร็จเร็วๆแต่ก็ปัญหาหาของไม่ได้ แล้วได้มาก็ไม่ตรงสเปคอีกก็ไม่เป็นไรครับก็ใช้ตัวเก่าเพราะคาร์ดยังดีอยู่ นะครับ นี่ครับเครื่อง JO5D สวยๆสดๆเลยนะครับ ครับก็ขอบคุณมากครับ สนใจ รถไว้ใช้งานก็มา กินกลางเข้ามาสอบถามได้ครับ เลือกรถได้ที่อู่ส.แสนสุขมอเตอร์เราครับครับขอบคุณมากครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ